สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ สอง ชิ้นจาก ZASA by charm มีตัวสบู่แล้วก็ครีมกันแดดนั่นเองครับ มาเริ่มต้นกันที่ ออร่า ไวท์ Facial Soap ตัวนี้เป็นตัวสบู่ทำความสะอาดผิวหน้า ลดความมันที่เป็นต้นตอของการเกิดสิวฝ้ากระจุดด่างดำครับ มีส่วนผสมของ alpha arbutin ในการลดรอยแดงรอยดำและจุดด่างดำ สารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลทำให้รูขุมขนของคุณนั้นกระชับผิวเรียบเนียน สารสกัดจากเมือกหอยทากในการเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ต่อต้านสารอนุมูลอิสระ สารสกัดจากไข่มุกสีขาว ลดการเกิดเมลานินหรือว่าเม็ดสีผิว แล้วก็ jojoba bead ที่มีเม็ด bead ในการสร้างเซลล์ผิวใหม่ที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับวิธีการใช้สบู่ตัวนี้นั้นใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับวิธีการใช้ให้นำสบู่มาฟอกกับน้ำเกิดฟองละเอียดทำความสะอาดผิวหน้าและพอกทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีล้างออกด้วยน้ำสะอาดทำเป็นประจำทุกครั้งสำหรับการล้างหน้าครับ หลังจากที่ผมนั้นได้มีการใช้ ออร่า ไวท์ Facial Soap จาก ZASA by charm ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เลยคือว่าฟองของเขาเนี่ยจะนุ่มเมื่อคุณนำมาสัมผัสหรือว่าทำความสะอาดผิวหน้าแล้วมาเอาไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีเนี่ยผิวของคุณจะคลีนหรือว่าสะอาดหมดจดจริงๆ พวกสิ่งสกปรกมันก็จะหลุดออกไปนะฮะแล้วก็เมื่อล้างเสร็จแล้วเนี่ยหน้าของคุณก็จะชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ทำให้หน้าของคุณนั้นแห้งตึงด้วย หลังจากนี้ต่อไปก็เช็ดหน้าให้แห้งครับ เมื่อเช็ดหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งต่อไปก็ต้องหาตัวช่วยในการปกป้องแล้วก็บำรุงผิวก็แนะนำต่อเลยละกันนะสำหรับตัวนี้นะฮะจาก ZASA by charm เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้คือตัว ออร่า ไวท์ Sun Protection เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก เป็นตัวครีมกันแดดที่สามารถใช้แทนรองพื้นได้ เป็นตัวช่วยในการบำรุงผิวของคุณในขั้นตอนที่คุณจะไม่ต้องยุ่งยากอีกต่อไป เพราะว่าเขาจะมีสารสกัดจากตัวซิงค์ออกไซด์ไทเทเนียมไดออกไซด์ในการสะท้อนรังสี วี เอ รังสี วี บี เพื่อไม่ให้ตกกระทบสู่เซลล์ผิวของคุณแล้วก็ก่อให้เกิดเมลานินหรือว่าเม็ดสีผิวที่ทำให้ผิวของคุณนั้นหมองคล้ำครับ สารสกัดจากวิตามิน อี ในการสมานผิวและสีผิวของคุณลดอาการรอยแดงรอยดำได้เป็นอย่างดี แล้วก็ตัวคอลลาเจนเปปไทด์นะครับเป็นตัวช่วยในการยกกระชับผิวหน้ากระตุ้นคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ผิวหนังเพื่อทำให้ผิวของคุณนั้นดูอ่อนกว่าวัย สารสกัดจาก aloe vera extract นะครับเป็นตัวในการเก็บกักน้ำทำให้ผิวหน้าของคุณนั้นเกิดความชุ่มชื้นแล้วก็ยังเป็นการทำให้ขจัดสิ่งสกปรกหรือว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการใช้ตัวครีมกันแดดตัวนี้นั้นใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวิธีการใช้กดเนื้อครีมพอเหมาะทาเกลี่ยให้ทั่วผิวหน้าใช้ก่อนออกแดดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหรือว่าทาหลังครีมทั่วไปครับ
หลังจากที่ผมนั้นได้ใช้ครีมกันแดดตัวนี้ไปแล้วนะครับพอเวลาคุณทาผิวหน้าไปมันซึมเข้าสู่เซลล์ผิวของผมได้อย่างรวดเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทำให้หน้าดูวอกดูลอยแล้วก็คือใช้แทนรองพื้นได้เลยนะครับลดขั้นตอนในการแต่งหน้าด้วยตัวนี้นะครับปกปิดพวกจุดด่างดำและริ้วรอยได้เป็นอย่างดีสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายหากใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดล้ำลึกก็แนะนำตัวนี้แล้วก็ใครที่พร้อมกับการปกป้องบำรุงผิวของคุณลดขั้นตอนในการแต่งหน้าก็แนะนำสองตัวนี้จาก ZASA by charm เลยนะครับ